เอาเอาข้างล่างสอง แล้วก็ลดลงมา แล้วแต่แต่แต่
วันนี้อยู่กับนิวแม็ก
แต่จอใบ แต่จอใบมันเก้าจอ
จิรัญญา บุรีรัมย์สุรินทร์นะครับผม
สี่ห้าหกเจ็ด
นะอยู่บ้านตะโก
เก้าเก้าแผง
นะคลิปนี้ชมคลิปเต็มครับผม นะฝากเข้ามาแล้วช่วยกดติดตามด้วยแล้วกัน นะชุดนี้จะเป็นชุดงานแก้บนนะครับผม งานแก้บน ตู้เบส ข้างละหกตู้สิบสองดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะฮะ เสียงกลางแปดตู้ โจสิบสี่เมตรนะครับ วันนี้บ้านตะโกงานแก้บนมากัน บ่อยแล้วครับผมทุกวันนี้บ่อยแล้วนะหลายหน่วยเลยได้มาลงนะครับผมบ้านตะโก บนบานสารกล่าวมาก็นะได้ดังใจก็ พากันแก้บนครับผมวันนี้รถนิวแม็กภาพยนตร์ วันนี้ก็เจอฝนนะฮะ พากันเจอฝนวันนี้หกล้อยาว นะลุยฝนเลยวันนี้ แต่ดีที่ดินตรงนี้ไม่ ไม่อ่อนนะครับผมเจอฝนได้แต่ยังขับได้นะ รถไม่จมนะ เดี๋ยวพาเดินชม อุปกรณ์ของทีมงานนิวแม็กนะครับ วันนี้เสียงกลางก็จะเป็นสิบสองนิ้วนะครับผมสิบสองนิ้ว มีดอกรถยนต์ผสมมาด้วยนะ เสียงกลางดอกรถยนต์ เดี๋ยวต้องไปถามดีเจผัดไทยว่าแบบไหนนี่ ใช้ดอกรถยนต์ด้วยนะ กลางตัวอื่นก็น่าจะเป็น ดอก พี สองร้อยนะครับผมน่าจะ พี สองร้อยแหละนะกระดาษ ประมาณนี้นะ มีด้วยกัน แปด แปดดอกนะครับผมเสียงกลางแปดดอก ระบบไฟนะระบบไฟก็จัดเต็มเหมือนเดิม งานแก้บนงาน เต็มยังไงก็ ใส่ชุด ระบบไฟให้เต็มเหมือนเดิมครับผมทีมงานนี้มาตรฐานครับผม อันนี้ก็เป็นชุดชุดเบสนะครับชุดเบส ชุดเบสนะครับผม ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ ตัวละสองดอกเดี๋ยวพาชมด้านด้านในนะครับผม ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะตู้ละสองดอก น่าจะเป็นลำโพงน่าจะรวมครับผมนะจับรวมมัด เอ็กคอร์ดด้วย เอ็ม เอส ด้วยนะ แหลมก็จะเป็นแหลมหัวจรวดนะครับ สิบหกตัว นะ ลำโพงฮอนด้านบนสองตัวนะ วันนี้โครงสูงสี่ชั้นจอสิบสี่เมตร นะถือว่า มาตรฐานอีกหน่วยครับผมนะของจังหวัด สุรินทร์บุรีรัมย์นะ ทีมงานนี้ก็จะมีอยู่สองสาขานะครับผมนะบ้านสโนตำบลบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็สาขาห้าแยกสุรินทร์ครับผมนะถนนห้าแยก สาขาสุรินทร์นะมีอยู่สองสาขา ระบบไฟแสงสีด้านล่างก็ห้าแผงนะครับห้าแผง วันนี้ใช้เครื่องปั่น เครื่องปั่นตัวใหญ่ วันนี้ก็ งานแก้บนนะครับวันนี้ศาลตะปู นะ อยู่ข้างโรงเรียนนะครับผมศาลตะปูข้างโรงเรียนติดทางรถไฟ นะท่านใดที่อยากจะบนบาน ศาลกล่าวอะไรก็ นะ เรียนเรียนเชิญได้ครับผม นะช่วงนี้รู้สึกว่า หนังมาฉายบ่อยนะฮะแก้บน เดี๋ยวพาไปชมระบบ power นะครับผมระบบเสียงของทีมงาน New Max นะ มีแต่ power ยาวๆนะครับผมนะ ถ้าสมัยแต่ก่อนเขาเรียกว่าขยาย ขยายตัวยาวครับผม นี่ฮะสามแท่นล่างนี่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมความยาวประมาณหนึ่งเมตร สามแท่นล่างส่วนตัวบน แปดสิบเซน เก้าสิบเซนครับผม ความยาวนะครับ ความยาว เดี๋ยวพาไปชมด้านหน้านะฮะ นี่ด้านหน้า นี่ เป็นระบบ power ที่ทำเองนะครับผมประกอบขึ้นมาเองนะนายช่างใหญ่ทำเอง นะแรงแน่นอนแรงสั่งได้ เครื่องฉายวันนี้ก็สองตัวนะ เครื่องฉายสองตัว นะสองหัว ก็บรรยากาศรวมๆครับผมนะเก็บมาฝาก นะดูอุปกรณ์ของ New Max นะนำทีมโดย ดี เจ ผัดไทย สนุกแน่นอนวันนี้นะบ้านตะโก